สลาม สบายดีทุกคนวันนี้ก็มาพบกับสองสมมติชาแนลอีกคือเก่าแล้วจ้า <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังดกกาเนาะทุกคนนี่มื้อนี้เป็นมื้อแรกรับการดกกาของเราเนาะทุกคนนี่ เดี๋ยวพออืม ดกกาเกี่ยมสีดำหน้าเลยเด้อทุกคน <laughs> ตอนนี้เรากำลังกำลังดกมาดกเนาะทุกคนตอนนี้
มาตั้งแต่ทำมันเดียว
เดี๋ยวมื้อแรกเราจังสี ลำเนาะทุกคนดกดกตอนสอนแล้วตอนแรกเราจังสีดำ นี่จ้ะ ผู้ใดใจดีมาลำหน้าซอยเนี่ยเด้อ <laughs> มือเหล็กจ้ามือเหล็กแหกมันเลยวันนี้เดี๋ยวตอนแดงตอนแดงเขาจังสีดำเนาะทุกคนเนาะตอนสองเขาลกปากก่อน
คอยมัดเองคอยมัดเอง
เดี๋ยวเขามาลกกากกันเลยเนาะ นี่ฮ้อนหอนทุกคน
น้ำมันไหลมันไหลอยู่แบบ
เนี่ยตัวนี้ฮ้อนหอน
มันไหนสะ
เมียง
มันเป็นนะ
มันที่มันดีอ่ะ
น้ำมันได้ กากะลกยากยากทุกคนมันอยู่
ถ้าถ้าไว้ตาย
ยุงตัวเป็ดมันมาลินนั่นแหละ เดี๋ยวใส่ซบมือก่อน <laughs> หอนแดด
มวนปวดกับปวดเรื่องมวนมวนกับมวน
บัดมือเฮาเฮาบ่ลกนั่นนะทุกคน ฝนตกดีดี บัดมือว่าลกแล้วฝนแลดออกฝนก็บ่ตกอีหยังก็บ่มี <laughs> ห่มก็บ่ห่ม อ่ะนี่จ้ะเดี๋ยวมาลกกะกันเลยเนาะ ป้าด ยุงเป็นยุงทุกคน เป็ดมันดินยุงเป็นยุง
ถ้าถ้าไปตายมันออกกระดูกตัวเอง ตายแล้ว
<laughs> เจ๊ก็ยากยากทุกคนนี่หากมันยาวหลาย
ได้อยู่ว่าเขาหาพวกซื้อเขานี่ ฮะเธอ เธอคิดว่าแนวไร มันหนาจะได้อยู่บ่
บ่ฮู้
บ่นี่ไปวันไหนโอ๊ยสิมาเตะสกัน นี่บ่นี่เขาอ่ะ นี่ หาเบื่ออ่ะ งามดีดิ
อ่ะนี่ทุกคน มงามพอดีทุกคนเอ้ย เป็ดมันดินหลายหลายเนาะ
นี่
หอน เรือเห็นไหมเห็นหน้ากันไหม หอนแดดเนาะทุกคน อ่ะช่วงนี้เขาก็เริ่มเกี่ยวเขาเนาะทุกคนแต่ว่าเขาเริ่มลำหน้า <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเริ่มเกี่ยวเขาเนาะทุกคนเนาะ เออ แต่ว่าเขาเฮ็ดกับทางกันเขาดำหน้าเริ่มดำหน้า
ได้อยู่แล้ว ท้องกัน
นี่ ว้าสามไหนมัดหนึ่งหนึ่งก่อนเลย มันอ่อนนะกะนี่เป็ดดินได้หลาย
สอนป่วยมันอ่อน
มันป่วย เป็ดดินได้หลายมันป่วย ดำบ่มวนดอกแม่แม่นี่ ฮ่าห่อน มาให้เฮาหน่อยติ หันมัดนึงกะ
โอ้ยมาหนึ่ง
ไป เดี๋ยวห่อนหอนทุกคน เดี๋ยวห่อนหอน
อากาศหนาวหนาว เกาหลีแน่นอนแบบนี้ อยู่เกาหลีแน่นอน เฮ็ดหน้าอยู่เกาหลีได้เนี่ย ไม่ธรรมดาเลย ไหนว่าหกสิบมา
จะเป็นสัตว์บ่งามทุกคนเอ้ย จืดบ่งามพอดี <laughs> บางทีอะ
พี่นี่กี่ได้แฮะ
อ่อนแอแดะไป ขี้ได้แท้ๆ
มันคือกี่เดียเนาะ
คันเป็ดบ่ดินมามันก็สิงามอยู่ดอกทุกคนมันก็สิดกง่ายอยู่ดอก
กินเป็ดหลายหลาย
เป็ดดินมันได้ได้
เป็ดนี้ กี่เดียหัว โอ้โหแล้วรักโบคอยน้ำจะได้กระเด็กเอา แต่ว่าหัวมันแดดมาหลายพันเหรียญมือผม เดี๋ยวก็ลงมาแล้ว เนี่ยเมืองไทยนั้นเขากูสิคอแดนแปดขาแล้วกูที่สองขากูสิแดนแปด ให้นะ ให้นั่นมีแปดมีสองขากูก็สิแดนแปดจังวะ มันก็ แม่บอกว่ามันมันขวางทำได้เดี๋ยวบอลลุกออก อืมเพราะว่า
อ่ะ นี่จ้าทุกคน เลดบดแล้วน้อยหนึ่ง เลดบดลงน้อยหนึ่งนั่นมันกระเซ้า หลังจากที่เขาลกมาเนิ่นนานพอสมควรเนาะทุกคนนี่ ได้แล้วบ่ประมาณ
บ่ได้เหยียบ
เศร้าหามัดเนาะทุกคน ฮะนี่ มันดกยากยากทุกคนเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่อย บ่สิบ่จมก็ขอจมน้อยหนึ่ง นกยากแล้วก็ได้ฮอดไปจังได้น้องดำ นกง่ายบ่ สัมผัสก่อนนกง่ายบ่เป็นจังได
นัมเบอร์วัน
นัมเบอร์วัน
เก่งได้ค่ะ
โอ้ย เนี่ยจะให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อนี่
คัดมือบ่โปเฮ็ดบ่ไหลนะคะ
มือบ่โปเฮ็ดบ่ได้
โอ้
นี่มันยุงไปจังซี่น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 ี่
เดี๋ยวสิเลี้ยงเป็ด
อืม เวลาเฮาโลกแล้วมันก็อ่อนต้นมันบ่แข็งเนาะทุกคนเนาะ
ขี้เด้ขี้ได้อีหลี
ต้นดำมันบ่นี่มันอ่อนๆไป นี่ นี่
ยอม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 
โอ้ย ไปน้องดำเป็นจังได
แต่เขาจะเป็นหลายให้ไว้ ได้เลย
นี่ ได้อยู่หันได้แล้วบ่สหามัดซะครับถ้าบ่สหาได้ได้ได้คือ
ให้น่ะเนาะสวัสดีว่าทุกคนเมื่อเช้าน้องเอาขี้หมูลงตอนแรกนี่แซ่ขี้หมูกันยังไงหรอค่าตีเนี่ยสุดยอดหรอ
เออ อืม ตีนเฮากับเปื่อยแบบนี้
อืม
อ่ะอีเมียละมัดอยู่ทางนี้ นี่ มัดน้ำเนาะทุกคน เดี๋ยวหากมันฟูแลดเดี๋ยวมันจิแหงตายเอาเปียบสิ
แม่เท่นี่ขึ้นชั้นเขาได้เนี่ย เท่นี่ขึ้นชั้นเขาได้เนี่ย
เพศขึ้นสั้นเขา
นี่นะ เท่นี่ก็ขึ้นชั้นเขาได้เนี่ย
หากมันกูดมันจะอันนี้เนาะมันแบบนี้
มันก็ขาดหัวโกนหั่นแหละ มันสิมันสิบ่ไหลย้อนหั่นแหละมันสิดำ มันขาดอันนี้เนาะทุกคนขาดบ่มีหาเกินขาดหัวโกน ขาดหัวโลนขาดหัวโกน มัดมัดงามๆเด้อ มันจึงดำง่าย
สำการเนี่ย แรงงานทำ
เบิ่งแต่
แรงงานก็กากูกะว้ายกูกระดองไห้ดองแล้ว
บอกแล้วว่ามัดงามๆมันจึงดำง่าย
เหมือนกาไม่โดนเนี้ย
นั่นมาเบิ่งกาจะคล้องอ่ะมันเป็นตะลับมวนอยู่ นี่ เดี๋ยวจังมัดได้หันแม่ ได้แล้วบ่สามสิบ
ถ้าสี่ห้าสิบแล้ว
มันก็จะพักหยาของเขาอยู่แล้ว นี่ เป็นส่วนอยู่
เดี๋ยวมามัดกาก่อนเนาะทุกคน ได้ละ ยังอยู่หันยอมหนึงเจ้าหน่อยจะสิไปลกมันแดดแล้วก็สิขึ้นเนาะทุกคนบ่ลกได้ห่อนได้เพศเนี่ย เที่ยงเด้อโอ้ยสิบเอ็ดโมงอย่างเด้อ
ไม่รู้
แดดก็ โผดแดดแดดบ่เห็นใจกันเลยเนาะทุกคน แดดโผดแดดโพ มัดก่อนทุกคน มัดก่อนแป๊บหนึง
ตาย
ตาย หิวเขาหิวน้ำเลยทุกคนเอ้ย หิวเขาหิวน้ำเด้อ เสไตเสเนื้อเด้อ ลูกน้ำ ลูกน้ำเตะกี่ต้มใจ
ว้าย
ตายก็เลย หมดดิพ่อ
แต่ยังว่ามันเป็นคุ้มอยู่นี่
หมดพ่ออีดีไป
มันเป็นคุ้มอยู่นี่ พอดีเลยกับสองคน ก็คือคนหนาจ้ะ มันแบบนี้ผู้เรียนมันเป็นแบบเนาะ ตัวมันน่ารัก
มัดเดี่ยวแล้วมือแรงสิพาทุกคนดับ มาใส่
อ๋อตาตัวบนวะ
คุณไปยากแล้ว
ไม่สิมารู้ตอนสอบกูสีฟ้าแล้ว
โอ้ตาย โอ้ย
มันเสียเพียงหัวเข่า ตา ใส่ต่อ เรือเรือสองมัดตกใส่กระไดดำ ตกอีกสองมัด
เป็นหนักสิ
มัดเอาเลย ตกได้สองมัด สองเส้นก็สองมัดเอามัดเลยกูจะไปรู้เอง
ตายพี่น้องเลย
รถเขามาบ่
พิการย้อนให้หน้านี่เดี๋ยวบ่ได้พิการย้อนอิหยังดอก
เออ เฟ่เบิ้งแน่รถเขามาบ่ มีการใส่
เอาเมื่อบ่ตกน้ำนะ
สลามยางค่ะ หัวมาให้น่ะ มันอย่าง